ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้า คุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยมาดูชมดอกเชิญชมกันครับผมตอนนี้ เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์อันนี้ไม่ได้ขายมีคุณพ่อทักมาต้นนี้ครับผมเพราะต้นนี้ ไม้บางต้นก็จะเหลือแค่ต้นต้นเดียวนะครับผมต้องไว้ทำสายพันธุ์อันนี้การเสียบชนชมก็จะมีสองแบบสามแบบด้วยกัน อันนี้เสียบแบบเตี้ยหน่อยอันนี้ไม้ขาดน้ำนะก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดูไม่ค่อยโดดเด่น ตัวนี้ก็จะเสียบแบบ อันนี้คือการผ่าริมนะเสียบแบบผ่าริมก็มาทำให้ดูว่าวิธีเสียบผ่าริมนะครับผม เวลาถามมาผมก็ทำมาให้ดูแล้วมาถ่ายให้ดูว่าเวลาไม้ออกดอกไม้โอเคก็ดูสวยดีนะ อันนี้ก็เสียบแบบนั่งแท่นอันนี้ไม่ใช่อะไรหรอก ไม้โน้มไม่ได้ตั้งขึ้น ไม่มีเวลาตั้งขึ้นนะครับผมคุณพี่ ดอกโอเคใช้ได้สวยดีนะ อ่าประมาณนี้แหละผมก็จะเน้นที่ทำดอกนะทำเชิมก็เน้นเรื่องดอกนะเน้นเรื่องดอก เน้นดอกที่แปลกที่ใหม่นะ ตัวเก่าๆก็มีนะก็อย่างคุณพี่นะ <laughs> ก็มีแล้วเขารับมาอีก แต่ไม่เป็นไรคุณพี่ปทุมมาต้นนั้นคุณพี่อันนี้สวยนะคุณพี่ ตัวนี้ดอกไม่ขี้เหร่นะอันนี้ ดอกช่อดอกก็ดีนะ อ่าตัวนี้ก็ อันนี้เป็นไม้สวยเลยนะ ไปดูของแท้กี่รถดอกสวยนะตัวนี้อันนี้เป็นแดงตัวใหม่ที่ทำคุณพี่ ก็ขอบคุณพี่มากอันนี้ก็ของพี่อันนี้ยังไม่มีกล่องใส่เลยพอดีมีกล่องอยู่ใบเดียว ผมสั่งของไปนะสั่งกล่องไปแต่ว่าหนังสือพิมพ์มาสามชุดเลย งงมากเลยผมไปกดยังไงถึงกดถึงถึงสามครั้งด้วย เหงื่อแตกเลย จ่ายแต่ค่าหนังสือพิมพ์ก็โอ้โห <laughs> หมดกันเลยพอดีสั่ง ชุดเดียวนะหนังสือพิมพ์ดันผมไปกดยังไงไม่รู้นะมาสามชุดเลยวันนี้ วิ่งหาเงิน <laughs> ค่าหนังสือพิมพ์เขา ปีนี้ไม่ต้องซื้อหนังสือพิมพ์แล้ว ทีเดียวจบแต่ว่ากล่องยังไม่มาแต่ว่ากล่องสั่งไปอยู่นะชุดหนึ่งยี่สิบใบก็ ขอเวลาผมอีกนิดนึงนะครับผมไม่นานนะแต่ว่าก็ไม้คุณพี่ก็ส่งได้ พรุ่งนี้ด้วยเอาผมลืมไปผมมัวแต่ถ่ายไม้สีแล้วก็พูดเรื่องเพอเจอร์ โอเคผมมีเพชรนาอยู่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งนะ ฐานประมาณนี้นะเป็นรากธรรมชาติเดี๋ยวเราก็ไปแต่งรากได้นะไม่ใช่แต่งไม่ได้นะแต่งรากได้ อันนี้คู่ละห้าร้อยครับผมคู่ละห้าร้อย เกสรบางดอกก็จะแลบน้อยแลบมากนะก็ตามแต่บางครั้งไม้ยังไม่สมบูรณ์บางครั้งก็ จะจะยังไม่แลบนะยังไม่ถึงช่วงบางถึงบางต้นก็แลบแต่เด็กๆนะครับผมอันนี้เป็นเพชรนานะอันนี้เขาจะเขียนเกสรจากต้นแม่โดยตรงอันนี้ผมก็ไปรับมานะ ไม่ทำเองทางสวนยืนยันว่าใช้เกสรจากแม่โดยตรง ก็คู่ละห้าร้อยบาทนะเพชรนาต้นนี้คู่นี้นะครับผมคู่นี้ หากรับต้นเดียวจะสามร้อยบาทเลยนะแต่ว่าสองต้นห้าร้อยครับผม ผมเหนื่อย <laughs> มันร้อนมากเลยมาแค่นี้นะมาเท่านี้นะ ก็ ยังไม่มีไม้สีตัวไหนนะก็จะเริ่มเสียบใหม่ตอนนี้ถามมาเดี๋ยวเสียบต่อวันอาทิตย์นะพอดีไม้หมดเสียบทีนึงก็ไม่เยอะหรอกนะไม่ค่อยมีต้นตอเสียบก็เสียบ ทยอยเสียบทีละไม่กี่ต้นครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ